สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะเรามาเช็คดวงชะตามาวางแผนดวงชะตาในช่วงปักแรกกันนะคะ ซึ่งในระยะปักแรกของแต่ละลัคนาราศีนั้น ก็จะได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวหลายดวง ที่ได้ทำมุมและส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในจังหวะปักแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นจังหวะที่ตัวคุณอาจจะเจอกับเหตุการณ์หลากหลายเหตุการณ์และหลากหลายเรื่องราวค่ะ เนื่องจากว่าดาวหลายดวงได้ทำการโคจรอยู่ในมุมทั้งดีและไม่ดีผสมปนเปกันไป สมัยขอยกตัวอย่างที่ดาวใหญ่ๆก่อนเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูสำหรับชาวลัคนาราศีกันในขณะนี้ได้ทำการสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ซึ่งในราศีพฤษภของชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือเรือนสุภะของดวงชะตา ตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการศึกษา การค้นคว้า การวิจัยหาความรู้ หรือการอบรมการพัฒนาตัวพัฒนาตน ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ในระยะนี้นะคะ ก็จะอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องสอบ ต้องแข่งขัน ต้องมีการซุ่มอ่านหนังสือหรือวางแผนอนาคต วางแผนชีวิตของตัวคุณเอง ท่านใดที่อยู่ในวัยทำงาน อยู่ในวัยที่เรียนจบแล้ว อาจจะมีเกณฑ์การวางแผนแต่งงาน บางคนแต่งงานแล้วก็วางแผนในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถถือว่าในระยะนี้เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่อยู่ในห้วงของความคิดหลากหลายอย่างค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีกันที่อยู่ในวัยแตกต่างกันไป ก็อาจจะมีประเด็นทางความคิดที่แตกต่างกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วสมัยก็เชื่อว่าแต่ละคนจะมีเป้าหมายจะมีการวางแผนที่แตกต่างกันออกไป ตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนนั่นเองค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวหลายหลายดวงได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีอย่างมากของชาวลัคนาราศีกัน ในการที่จะหาลาภผลผลประโยชน์รายได้ ในการที่จะหาช่องทางอาชีพเสริมอาชีพเพิ่ม ในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือการเรียนการศึกษา การทำอาชีพเสริม การทำจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ มันจะมีโอกาสของความสำเร็จเข้ามา ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดนะคะ ที่ทำงานออนไลน์ ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มาก ช่วงนี้คุณจะมีความน่าเชื่อถือ มีเครดิตดีมาก ผู้คนให้การยอมรับ หัวหน้างาน ลูกน้อง บริวาร ล้วนแล้วแต่จะรักและเมตตาตัวคุณ ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ อาจจะยังไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้ อาจจะยังสัมผัสไม่ได้ เอ๊ะ เขาเมตตาเราอย่างไร เขารักเราอย่างไร คุณลองมองดูว่าเวลาคุณขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง คุณได้รับการตอบรับกลับมาดีไหม เขาให้คำแนะนำคุณดีไหมอย่างไรนะคะ รวมไปถึงบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้โชคฟลุกๆ หรือมีข่าวดีจากคนรอบข้างเข้ามาก็ได้ คนนั้นก็คอยแนะนำสิ่งดีๆให้ คนนี้ก็คอยเตือนนะคะ เมื่อคุณกระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรก็ยังมีคนรอบข้างที่คอยดึง หรือคอยชักนำชักจูงสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ คือคุณเนี่ยยังมีกัลยาณมิตรรอบตัวรอบข้างที่หวังดีกับตัวคุณอยู่มากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ใครที่เป็นหัวหน้างาน ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชางาน ใครที่เป็นเจ้านาย ช่วงนี้ลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะ support นะ เป็นไม้เป็นมือที่ดีช่วยเหลือคุณได้ แล้วก็จะเป็นช่วงจังหวะที่บริวารลูกน้องของคุณเนี่ยเขาเนี่ยจะทำตามคำสั่ง ก่อนหน้านี้อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้ง หรือมีความหัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยเชื่อฟัง ชาวกันย์พูดอะไรหรือสั่งอะไรเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้น คือทำตรงกันข้ามไปเลย แต่ว่าในระยะเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะอ่อนน้อม ดูเหมือนเขาเข้าหาคุณมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ก็ต้องพยายามให้เครดิตแก่ลูกน้องบริวารนะ เพื่อเมื่อเขาทำดีเราก็ควรที่จะชม แต่ถ้าทำผิดเนี่ยก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าดุด่าว่ากล่าวก็ตักเตือนกันไป ค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาจะดีกว่านะคะ เพราะเราจะไม่ได้เจอกับเขาแค่วันนี้พรุ่งนี้นะ เราต้องทำงานร่วมกันไปอีกนาน เพราะฉะนั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ดีจะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการเงินสมัยมองว่าในช่วงที่ดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะคุณจะมีโชคฟลุกๆใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลองดูได้เลยนะคะ อาจจะมีโชคลาภจากคนที่เป็นเพศหญิง เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยยังมีดวงของนารีอุปถัมภ์อยู่ ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่การทำงานเกี่ยวข้องกับผู้หญิงอะอย่างเช่นความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม อาหารการกินเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะ จะมีมุมที่ดีมีความคึกคักมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความโชคดีแค่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ แต่การทำงานการหาเงินลาภผลผลประโยชน์ต่างๆ มันจะส่งผลดีด้วยนะคะ อันนี้ในแง่ของการเงินการทอง แต่คุณไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะ ช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณมาเป็น เอ่อ อาจจะมาเล่าเรื่องราวทุกข์ใจให้คุณฟังแล้วเขาเห็นคุณเป็นที่พึ่ง คือถ้าคุณอยากจะให้สมัยไม่ได้ขัด ถ้าคุณอยากจะให้ยืมมันต้องดูเครดิตต้องเช็คอะไรให้ดี แต่ขอเตือนนิดนึงว่าอาจจะมีคนที่ไม่ทำตามคำพูด อาจจะมีคนกลับคำพูดกับคุณนะคะ เขาเคยรับปากอย่างไร เขาอาจจะไม่ได้ทำตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรักคู่รักนะท่านใดที่มีคู่ก็ต้องพยายามประคับประคองให้ดี ดูในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันแล้วก็บางทีเนี่ยเรามองว่าเขาเป็นของตายบางทีเนี่ยเรามองว่าเขารับเราได้ทุกอย่างสุดท้ายเราพูดคำพูดที่ไม่ดีหรือว่าคำพูดที่มันไม่น่ารักออกไปกลับกลายเป็นว่า ทำให้คู่รักของเราเขาเกิดการน้อยใจหรือถึงขั้นว่า ความรู้สึกของเขามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะฉะนั้นสมัยก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของการแสดงออกกับคนรักกับคนใกล้ชิดนะคะบางคนนะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยพูดดีแต่มาพูดกับคนในครอบครัวหรือพูดกับคนรักคู่รักของตัวเองไม่ค่อยดีแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะคะส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดอยู่ในระยะนี้เนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณต้องเช็คให้ดีนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างบางทีเนี่ยอาจจะเข้ามาแบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้จริงใจแล้วคุณเผลอไปจริงใจกับเขาไปแล้วอะให้ใจเขาไปแล้วถอนตัวไม่ขึ้นแล้วมารู้อีกทีคือเขามีคู่อยู่แล้วประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเช็คสถานะกันให้ดีๆและไม่ต้องรีบร้อนช้าๆได้พร้าเล่มงามขอให้นึกแบบนี้ไว้นะ ในแง่มุมของสุขภาพค่ะในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการโดนมีดบาดโดนของมีคมรวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษเข้ามาในบ้านเข้ามาในที่อยู่อาศัยเข้ามาในที่ทำงานแล้วก็พวกความปลอดภัยในการทำงานต่างๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องมือช่างต่างๆนะคะคุณต้องศึกษาวิธีการใช้งานก่อนให้ดีก่อนที่จะใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดอันตรายบางอย่างขึ้นได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยากจะฝากสักนิดนึงใครที่มีความดันหรือว่ามีสภาวะของการปวดหัวบ่อยๆเป็นไมเกรนบ่อยๆต้องหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะมันอาจจะมีอะไรปุบปับฉุบปุบปับฉับพลันโดยที่เราคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงเลยก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสมัยก็อยากจะฝากเตือนให้ชาวลัคนาราศีกันสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความดันหรือว่าไมเกรนอยากจะให้คุณหมั่นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็อย่าพยายามออกไปในที่ที่มีแสงแดดจัดๆหรือจ้าๆจนเกินไปนะคะพวกแสงแดดตาพร่าตามัวหรือบางทีอากาศมันร้อนมากๆเนี่ยฮีทสโตรกได้นะคะช่วงนี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันระมัดระวังตรงนี้ด้วยสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวก็ไม่ได้อยากให้ชะล่าใจนะหมั่นตรวจสุขภาพตัวเองเป็นประจำทุกปีนะคะ พยายามดื่มน้ำให้เยอะๆนะสำหรับชาวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้ค่ะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ